บทกลอนบาปกับบุญ โดยอาจารย์ จ.เขมจิต ชยังกตานิ ปุญญานิ ตัง มิตตัง สัมปรายิกันติ บุญของเฮาสร้างก่อไว้เปรียบได้ดังสำเภาตา อุปมาเสบียงทางหมู่ย่างไกลไปภายเบื้อง เมืองหลังตายเอิ้นพบหน้าสัมปายะ ได้เป็นหมู่มิตรสหายเคยเคียงคู่ เพียงตาหูอยู่โลกนี้ บัดนี้แล้วห่างผู้ทาง ทุกข์สุขมีบ่อาจยั้ง ระวังซอยกำพ้อยสูญ เหลือแต่บุญกับบาปธรรมสิอยู่นำไปตอนนั้น บาปเป็นยานสิพาย้ายไปทางดำ กรรมโลกลุ่มทุคติอบายภูมิ หลุมทุกข์ทนพ้อหม่นฮ้อนปานนอนหม้อกระทะไฟ บุญเป็นยานสิซอยย้ายไปทางทิศสุคติ คุณความดีส่งวิมานผ่านสวรรค์อันเทียมฟ้า ทิพย์โอชาอาหารป้อน นอนเนายังบัลลังก์แทน สถิตผ่านพิมานแมน สมบัติแดนชาวเทพไทย เสวยใช้จากส่วนบุญ เพิ่นจั่งว่าไผผู้ทำบุญสร้างหนทางย่างกะแปนดีดอก ไผผู้ทำกรรมไว้กะทุกข์ให้ลำบากเข็ญ ให้พากันทำบุญสร้างกุศลทานไว้แน่ ตักบาตรและหยาดน้ำตั้งท่าพระเมตไตร ให้เชื่อเอาไว้คำสอนองค์พุทธบาท โลกธาตุใหญ่กว้างบ่มีมั่นเที่ยงทน มนุษย์ทั้งหลายมีความเกิดเป็นเบื้องต้น แล้วเจ็บแก่แปรผันหันไปลงในหลุมต้องจุ่มจมบ่ยังได้ ยามเมื่อไฟลามไหม้บ่โอยคางแม้แต่น้อย อย่ามัวนั่งรอคอยท่า เนื้อนาบุญฟ้าวปลูกไว้ เฮามาค้าขัวแสวงผู้ฟังเอ๋ย